สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำหนางหัวหมูต้มกะทิแบบง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากกันค่ะ หนางเป็นภูมิปัญญาในการถนอมอาหารของชาวใต้
วิธีทำหนาง
คือการนำเนื้อสัตว์มาหมักดอง เพื่อให้เก็บรักษาไว้กินได้นาน สามารถทำได้ทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู และเนื้อไก่ ซึ่งจะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ เรามาดูวิธีทำหนางหัวหมูต้มกะทิกันเลยค่ะ ส่วนผสมประกอบด้วย หนางหัวหมู กะทิ หยวกกล้วย น้ำตาลทราย เกลือ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ขมิ้น พริกขี้หนูสด และใบมะกรูดค่ะ วิธีทำ นำหนางหัวหมูที่ซื้อมา ใส่ในภาชนะเทน้ำออกให้เหลือเล็กน้อย ถ้าน้ำเยอะจะเปรี้ยวมากค่ะ หรือนำมาล้างให้สะอาดก็ได้ค่ะ แต่ต้องใส่น้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ จากนั้นนำไปตั้งไฟค่ะ เมื่อหนางเดือด ใส่ตะไคร้หั่นฝอยลงไปค่ะ หรือจะใส่ตะไคร้ทุบแล้วหั่นเป็นท่อนๆก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่หอมแดง กระเทียม และขมิ้น ทั้งสามอย่างนี้นำมาปอกเปลือกล้างให้สะอาด และเอามาทุบก่อนใส่นะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปคั้นกะทิค่ะ แยกหัวกะทิกับหางกะทินะคะ ที่บ้านส่วนใหญ่จะใช้กะทิคั้นเองค่ะ ได้แล้วค่ะน้ำกะทิ จากนั้นก็เอาหางกะทิใส่ลงไป ตั้งไฟต่อไปค่ะ ตั้งไฟสักพักเพื่อให้หนางเปื่อยให้ดีนะคะ ใส่น้ำตาลทรายด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายภาพไว้ค่ะ ใส่เกลือค่ะ บางสูตรจะใส่น้ำปลาค่ะ ตักมาดูว่าหนางเปื่อยหรือยังนะคะ ใส่หยวกกล้วยลงไปค่ะ หยวกกล้วยนี้จะมีสีดำหน่อย เพราะลวกมาก่อนแล้ว ถ้าจะให้อร่อยต้องใส่หยวกกล้วยสดๆค่ะ ซึ่งหนังหัวหมูที่ซื้อมา เขาก็ใส่หยวกกล้วยมาแล้วนะคะ แต่เรามาใส่เพิ่มค่ะ เมื่อหนังหัวหมูเปื่อยดีแล้ว ใส่พริกขี้หนูสดหั่นเฉลียงลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มสีสันและรสชาติให้อร่อยขึ้นค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดเก็บสดๆจากต้น นำมาล้างและฉีกใส่ลงไปค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมและน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ตักมาชิมดู รสชาติจะออกเปรี้ยวนำค่ะ เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้ว รอให้เดือดก็ยกลง เป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หนางหัวหมูต้มกะทิ น่ากินมากค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมทานได้เลยค่ะ หนางหัวหมูต้มกะทิ ทำแบบง่ายๆ แต่อร่อยมาก ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ